วิดีโอ ไปไหนกันคะอุ้ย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 จะล้มแล้วนี่ นั่งดีนั่งดี ฝุ่นฝุ่นระวังฝุ่น ไปไหนคะนี่กลับบ้านนี่นอนตรงนี้ลูก อืม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล สนุกไหมครับวันนี้ มากไหม สนุกมากๆไหมลูกเดี๋ยวเราค่อยตามไปลูกฝุ่นฝุ่นมันอยู่ข้างหน้า อืม ค่อยไปมันลก อืมค่อยๆไปขับค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวตก
ไปไป ยงแค่ไม่ยายยายยงแค่
เออลุงเทพไปรอหนูเลย
แค่ขับรถเร็วจัง
วันนี้ป้าฝันมาเที่ยว ทุ่งนาสนุกไหมคะ คุณฝันอยากมาอีกไหมคะ
ใช่
เอ้าทำไมอ่ะ
กลัว
กลัวทำไมคะ ยังไงรถลุงเทพไปนู่นแล้วนี่มีป่ายาง เคยเห็นป่ายางไหมคะ วันนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะปั้นฝัน นี่เราก็เริ่มมืดแล้วนี่เรากลับบ้านกับคุณพ่อเนาะ ใช่ไหมคะ ปั้นฝันลองเล่าดิว่าวันนี้เป็นไงบ้าง ฮะ ลองเล่าดิ เป็นยังไงบ้างลูก
เที่ยว
สนุกไหมคะเออลุงเทพไปก่อนแล้ว
เฮ้ย
อืมวันนี้มาทุ่งนาครั้งแรกของปั้นฝันนะคะอันนี้ปั้นฝันจะมีเรื่องราวมี story ของตัวเองแล้วนะคะ ตอนนี้ปั้นฝันจะมีช่องของตัวเองแล้วนะคะ ยิ้ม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  โอ้โหนกตอนตอนตอนเย็นปั้นฝันเห็นไหมนกตอนเย็นเยอะแยะเลยนี่
เฮ้ยขี่ไม่ไหวแล้ว
นี่มา
แค่เพื่อนไปเร็วจัง
เออไปเร็วไม่ถ้าเกิดเราตามไปใกล้ๆอ่ะฝุ่นมันจะเข้าตาเราก็ค่อยขับห่างๆไง เห็นไหมนกหูนกอะไรเนี่ย นกอะไรคะ นี่หูหางมันสวยไหมลูก
สวย สามารถปล่อยได้ด้วยเดี๋ยวมันก็มันลอยเอง
เออ